สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ FC26 EP นี้ก็เป็น EP ที่ 5 แล้ว และผมก็คิดว่า EP นี้น่าจะเป็น EP สุดท้ายแล้วนะครับ โอเคเอาล่ะสำหรับคลิปนี้นี่ขอเปิดคลิปแบบแปลกประหลาดนิดนึงนะครับ ก็คือผมขออธิบายก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับผมประสบปัญหาที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยครับ โดยปกตินะครับผมจะอัดผ่านเครื่อง PlayStation ใช่ไหมครับ แล้วผมก็เล่นยาวไปเลยนะครับจนจบฤดูกาลแล้วปรากฏว่าตอนจบฤดูกาลนะครับเกมมัน crash ครับคือเกมมันค้างแล้วมันก็หลุดไปเลยครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมรีบไปดูเลยครับว่าไอตัวที่เซฟเกมไว้เนี่ยที่อัดเกมไว้มันยังอยู่หรือเปล่า ปรากฏมันหายไปครับโหถึงกับช็อกเลยแล้วสุดท้ายผมต้องไป rebuild database นะครับสำหรับวันนี้ใครที่เคยเล่นเครื่อง PS5 แล้วไฟล์หายไปนี่ไป rebuild database อาจจะได้กลับมาใช่ไหมแล้วหลังจากผม rebuild เสร็จแล้วนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดู มีไฟล์ 3 ไฟล์ที่เสียแล้วก็เปิดไม่ได้แล้วก็ไม่สามารถ copy อะไรใด ๆ ได้ทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็หนึ่งในไฟล์นั้นนะครับก็คือเป็นเหตุการณ์ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับจนถึงช่วงที่คุณจะได้ดูต่อไปนะครับมันจะหายไปช่วงหนึ่งแล้วมันก็จะมีช่วงสำคัญอีกช่วงหนึ่งด้วยนะครับที่มันหายไปเดี๋ยวพอถึงช่วงนั้นเดี๋ยวผมแทรกเข้ามาอีกทีหนึ่งแล้วกัน โอ้โห เจ็บใจเศร้าใจมากถึงกับแบบแทบจะนอนไม่หลับนะครับแล้วมันมาหายจังหวะสำคัญด้วยนะโอเคเอาล่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเคเอาล่ะมาเข้าเกมกันเลยดีกว่านะครับแล้วก็สำหรับไฟล์แรกครับที่มันหายไปนะครับแล้วก็ส่วนที่สำคัญมากๆนะคือผมไปซื้อนิโคปัสมานี่ครับสำหรับข้อมูลคร่าวๆของเจ้าหนูคนนี้ครับก็ตามนี้เลยครับพลัง 84 นะใช้ได้เลยนะครับคนนี้อายุ 21 ปีเผื่อใครอยากลองซื้อตามนะครับก็ซื้อได้โอเคเอาล่ะประมาณนี้เดี๋ยวเราจะได้ไปดูเกมแล้วจะได้ไม่งงว่าไอ้คนนี้มาได้ยังไงนะ ต่อไปนะครับเจอกับศึก FA ครับเจอกับแมนซิตี้นั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแมนซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีกกับ FA ครับนี่จะต่างกันยังไงนะครับสำหรับตัวผู้เล่นก็ยังเหมือนเดิมนะครับโดยกองกลางที่เราซื้อมาใหม่มีถึง 3 ตัวเลยครับนูซ่าเนเวสแล้วก็ปาสแบ็กซ้ายตัวใหม่มีเบลเด้นะครับแล้วก็โกมาติเนสซื้อใหม่ทั้งหมด 5 ตัวครับตอนนี้ มาสู่ที่สนามกันแล้วนะครับนี่ครับสีแดงๆอย่างนี้แน่นอนครับอยู่สนามแมนยูแน่นอนโอลด์แทฟฟอร์ดสเตเดียมนะครับโอ้โหแล้ววันนี้มีฝนตกด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าเตะกลางสายฝนนี่จะเป็นยังไงนะเป็นที่มาของคติประจำใจนะครับความรักในวัยเรียนก็เหมือนจุดเทียนกลางสายฝนแฮ่เกี่ยวอะไรกันวะเนี่ย สำหรับวันนี้แมนยูเจ้าบ้านนะครับก็ใส่ชุดสีแดงนะครับแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับใส่ชุดสีเทานะครับแล้วก็มีแถบสีเขียวสะท้อนแสงด้วยนะมาแล้วครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เตะกันที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดสเตเดียมสำหรับวันนี้ก็เป็นศึกแห่งเมืองแมนเชสเตอร์นะครับจะเป็นสีฟ้าหรือแดงมาดูกันโดยที่แมนยูของเรานะครับมีพลังนักเตะใหม่ถึง 5 คนเลยนะครับครึ่งทีมเลยทีเดียวเอาละเริ่มเขี่ยลูกกันเลยกาเดียโยนมาครับมาติเนสวิ่งเข้ามาฉกบอลได้แล้วก็เตะไปติดฮาแลนด์โดกูเก็บบอลมาลูกนี้ครับเลี้ยงมาทางซ้ายเลี้ยงจี้เข้ามาครับเล็งหาเพื่อนเปิดเข้ามาโยนมามาติเนสบอกสบายเนเวสเลี้ยงตัดสนามมาครับจ่ายทะลุเอมโบโมชิงต่อเร็วครับไปกุนย่าครับรอเพื่อนอยู่จ่ายลูกนี้นูซาได้เหลี่ยมแล้วลองดูครับโอ้โหทักทาย ยังเซฟไว้ได้ จ่ายออกมาครับโฟเดนโยนข้ามแผงกองหลังมาพักอกลูกนี้แล้วยิงโอ้โหยิงไปไหนเนี่ย ปาสครับจ่ายมาอันนี้บุกครั้งสุดท้ายนะครับทดเวลา3นาทีครับน่าจะบุกครั้งสุดท้ายแล้วเซตโกเลียงจีเข้ามาถ่ายเส้นจ่ายมาลูกนี้แล้วก็อามาดยิงเข้าไปแล้วครับโอ้โห เอาแล้วครับนาทีสุดท้ายวินาทีสุดท้ายเลยจริงๆอามัดนะครับเจ้าหนูอามัดนี่เพิ่งเปลี่ยนลงมาเมื่อไม่นานนี้ครับช่วงท้ายๆเกมเลยครับโอ้แล้วก็เป็น super sub ของแท้เลยครับทำให้ผ่านเข้ารอบ FA ครับได้นะเพราะว่าคิดว่าหลังจากยิงลูกนี้แล้วเคลียร์ลูกอีกครั้งหนึ่งน่าจะหมดเวลาเลยทันทีนะครับเพราะว่ามันทดเวลามาแล้วครบ3นาทีนะ นี่ครับแล้วก็ดูภาพช้าเซตโก้นี่รับหน้าที่เป็นปีกนะครับเลี้ยงมาเรื่อยๆแล้วก็จ่ายตัดเข้ากลางยิงลูกนี้ จ่ายตัดเข้ามาแล้วซัดจังหวะเดียวไปที่เสาไกลนะครับเรียบร้อยครับลง2นัดยิงไป1ประตูนะครับแต่เดี๋ยวเราดูนะครับพอเขี่ยลูกนี่ครับเขี่ยลูกแล้วก็หมดเวลาครับ โอเคสำหรับประตูเพียงหนึ่งเดียวของเจ้าหนูอามัดนะครับก็ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถผ่านเข้ารอบ FA คัพไปได้ อันนี้มีการรับแจ้งมาว่าเบลเด้นะครับสามารถฝึกตัว LM นะครับเล่นเป็นปีกได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วโอ้โหอันนี้ฝึกตั้งแต่ EP ไหนไม่รู้นะตอนที่เอาเบลเด้ไปเล่นปีกนะครับตอนนี้ฝึกเสร็จแล้วใช้เวลาหลายสัปดาห์หน่อยนะครับโอเคตอนนี้ก็เล่นได้ทั้งปีกแล้วก็แบ็กซ้ายนะครับ สำหรับนัดต่อไปเจอกับคริสตัลพาเลซเดี๋ยวสำหรับนัดไหนที่ไม่ได้สำคัญเป็นนัดเล็กๆเนี่ยผมจะกดเป็น simulate ไปนะครับมาไหนลองดูซิ Quick Sim ไปครับโอ้ชนะ 2-0 Money Injection นะครับคือการฉีดอัดฉีดเงินเพิ่มให้นะครับเราเพิ่ม budget ให้กับคุณไปเรียบร้อยแล้วนะอีก134ล้านโอ้โหเอาแล้วครับ โอ้มาแล้วครับต่อไปศึกคาราบาวครับนัด final นะนัดชิงชนะเลิศนะครับเดี๋ยวมาดูก่อนเลยว่าถ้วยแรกเนี่ยเราจะได้ของคาราบาวครับหรือเปล่านะ ไปกันเลย มาแล้วครับสำหรับในวันนี้ก็อยู่ที่สนามเวมบลีย์สเตเดียมนี่ครับมีการขายของอยู่หน้าสนามเรียบร้อยนะครับวันนี้เราเจอกับวูฟนะเห็นสีเหลืองมาแต่ไกลเชียวนะครับโอ้โหเดี๋ยวเรามาดูนะว่าเราจะได้ถ้วยหรือเปล่าวันนี้ครับก็จะได้เป็นถ้วยแรกเพราะว่าเดี๋ยวฤดูกาลนี้เรามาลุ้น triple แชมป์กันนะครับว่าจะได้ไหมมาแล้วครับเอาถ้วยมาตั้งโชว์เลยนะครับ แมนยูน่าจะใส่ชุดสีดำนะครับวันนี้ สำหรับวันนี้สภาพอากาศก็ดีนะครับไม่มีฝนตกนะน่าจะเตะกันได้อย่างสบายนะครับแล้วก็แผนการเล่นของแมนยูเราก็ยังใช้แผนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับมาครับวูฟเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตะกันที่สนามเวมบลีย์สเตเดียมเดี๋ยวลงสนามกันแล้วครับตอนนี้เริ่มเขี่ยลูก จ่ายมาครับลาเซนจ่ายมาโอ้โหติดบล็อกครับแล้วก็ส่งมาเบลเด้ครับโยนข้ามหัวมาครับลูกนี้กุนย่าจ่ายมาที่เนเวสต่อให้เซสโก้ แตะต่อมาที่นูซ่าทะลุช่องมาลูกนี้หาเหลี่ยมแล้วยิงติดเซฟโอ้โห เกือบไปแล้วนะครับ แหมเซ็งเลยครับอโมริม จบครึ่งแรกทำอะไรกันไม่ได้นะครับครึ่งหลัง 0-0 อยู่เลยนะครับมาเริ่มเขี่ยลูกกันเลย จ่ายเข้ากลางมาเนเวสต่อให้ปาสลูกนี้จ่ายออกซ้ายไปแล้วครับนูซ่าเลี้ยงเข้ามาตรงกลางที่ปาสหาเหลี่ยมครับ จิ้มต่อลูกนี้เอมโบโมเลี้ยงมาจ่ายแล้วยิงลูกนี้ครับอ้าวเข้าด้วยโอ้โห กุญย่าครับโอ้โห เอมโบโมส่งให้เรายิงไปแบบเมื่อกี้ยังไม่มองโกเลยนะยิงโดนได้ไงวะครับ นี่ครับเอาละครับนาทีที่52นะครับตอนนี้ขึ้นนำแล้วนะ1-0นะครับ โอกาสที่เราจะได้คว้าแชมป์คาราบาวครับใกล้เข้ามาทุกทีแล้วครับ ดูภาพช้าอีกครั้งนะครับปาสส่งต่อมาให้เอมโบโมแล้วแตะลูกนี้แล้วยิงเลยนะครับโอ้โห สุดยอดจริงๆดูมุมนี้นะไม่มองโกเลยครับแล้วยิงโอ้โหข้อมือหักไหมนั่น เอาละครับแมนยูออกนำนะครับ1-0เซสโก เลี้ยงมาครับให้เนเวสชิงกับเซสโกส่งต่อให้เนเวสลูกนี้เพื่อนวิ่งนำยังไม่ให้ยึดกลับมาส่งให้ปาสยิงลูกนี้ติดเซฟโอ้โห มูเนซี่เลี้ยงแหวกมาครับจ่ายต่อให้กับชาชัว โยนข้ามแผงกองหลังมาก็โอ้โหไกลไปหน่อยครับมาร์ติเนสเดินมาล้มตัวนอนแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันนะครับโอ้โห เอาละครับถึงจะชนะได้ 1-0 แต่ก็ได้แชมป์นะครับมาแล้วครับสำหรับถ้วยแรกของแมนยูของเรานะครับ นี่ครับก็ชนะไปด้วยสกอร์1-0นะครับจากกุนย่ายิงได้นาทีที่53นั่นเองนะครับหวุดหวิดไปแล้วนะครับเกือบไปแล้ว โอ้นี่ครับจากการลุ่มๆดอนๆนะในช่วงแรกนี่คือเสมอรวดเลยนะแต่พอเริ่มมีการซื้อตัวนักเตะเข้ามานะครับเอานักเตะเก่งๆเข้ามานี่ก็เริ่มมีผลเหมือนกันนะเริ่มที่จะยิงได้นะครับ ถึงเราจะชนะแค่ 1-0 2-0 ก็ไม่เป็นไรนะครับที่สำคัญสุดคือเก็บ3แต้มไว้ก่อนนี่ครับมาแล้วครับเดี๋ยวมาดูฉากรับถ้วยนะครับซึ่งฉากรับถ้วยเนี่ยก็เหมือนเดิมทุกปีนะครับโอ้โหทำแอนิเมชันครั้งหนึ่งนี่ใช้กันคุ้มจริงๆเลยครับของฟีฟ่าเนี่ย
And now the celebrations can begin. Not just the players,
แล้วก็กัปตันทีมของเราโอ้โหยังไม่ได้เปลี่ยนกัปตันทีมเลยนะลืมเปลี่ยนกัปตันทีมทุกวันนี้ก็ยังเป็นมาร์ติเนสอยู่นะครับ ไปกันต่อครับในศึกพรีเมียร์ลีกโอ้โหนี่นัดต่อไปเจอกับลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็แมตช์นี้น่าจะสำคัญนะเพราะตอนนี้เราอยู่ที่1นะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลอยู่ที่3นะค่อนข้างสูสีแล้วก็มีผลนะครับมีผลทุกคะแนนเดี๋ยวเราต้องมาดูก่อนนะครับว่าเจอกับลิเวอร์พูลเราจะสามารถเก็บแต้มได้หรือเปล่านะ มาแล้วครับลากกระเป๋าสู่สนามแม่นึกว่ามาเที่ยวนี่ครับอโมริมวันนี้ก็มาเตะกันที่บ้านของแมนยูนะครับทางฝั่งลิเวอร์พูลก็มาเยือนถึงถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตอนนี้นี่ขวัญกำลังใจก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ เพราะว่าเพิ่งได้แชมป์มาใช่ไหมล่ะ นักเตะต้องมีแบบฮึกเหิมอะฮึกเหิม เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราจะชนะลิเวอร์พูลได้หรือเปล่านะ เราจะสามารถเก็บ 3 แต้มได้ไหม ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับ เพราะว่าที่ 1 กับที่ 3 นี่แบบคะแนนเริ่มเบียดกันมาแล้วนะ โอเคเอาละครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับลิเวอร์พูลที่โอลด์แทฟฟอร์ดสเตเดียมเราไปเคลียร์ลูกกันเลยดีกว่าแม็กคาลิสเตอร์ ส่งมาที่มาเน่ครับ มาเน่เลี้ยงออกมาจ่ายให้ลุยส์เกลลี่แต่ต่อไวแม็กคาลิสเตอร์ลูกนี้โล่งๆแล้วยิงแล้วก็เซฟไปนิ้วก้อยครับโอ้โห มาติเนสครับ มาเน่เตะไปตีดครับโอ้โหโหม่งได้ครับลูกนี้เก็บบอลได้ครับแมนยูเซโก้รอเพื่อนวิ่งจ่ายต่อเนเวสชิงมากุนยาลูกนี้ยังไงครับจิ้มทะลุช่องเนเวสโล่งๆแล้วยิงไปแล้วครับโอ้โหเอาแล้วครับ1-0นะโอ้ในครึ่งแรกเรายิงได้สักทีนะครับนาทีที่32โอ้โหแล้วเห็นส่งลูกมาทีแรกนะครับนึกว่ากุนย่าจะเลี้ยงกระชากไปแล้วยิงนะดึงบอลรอนะครับแล้วจ่ายทะลุช่องลูกนี้สวยมากๆครับทะลุช่องมาเนเวสก็ได้โอกาสลูกนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับบอลมาอยู่ที่เวสครับจ่ายไปอ้าวติดครับอ้าวฉกคืนลูกนี้จ่ายไปครับเนเวสจ่ายต่อกุนย่าจ่ายเร็วครับชิงทะลุลูกนี้ครับไม่ล้ำหน้าลง1-1ยิงไม่เข้าโอ้โหติดอลิซงเป็นไปได้ไง บอลเด้ครับ จ่ายต่อแม็กควายเอ้าทำอะไรวะโอ้โหวืดลมเลยครับเซตโก้เหลือทดเวลาแค่1 นาทีนะบอลก็อยู่กับฝั่งลิเวอร์พูลครับเรียบร้อยครับแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันนะครับสำหรับแมตช์นี้ก็ชนะได้ไปได้แค่1-0นะแต่อย่างน้อยเราก็ยังได้เก็บ3คะแนนครับผม เมื่อกี้คือลืมให้ดูตารางนะลืมให้ดูว่าตอนนี้คะแนนของเราเท่าไหร่ยังไงนะครับนี่ครับอันนี้นะครับเราแข่งมาทั้งหมด34นัดแล้วนะเราอยู่ที่1นะครับด้วยคะแนน80คะแนนนะครับที่2คือเชลซีนะแม่พูดถึงเชลซียังไม่ทันขาดคำก็ต้องมาเจอกับเชลซีแล้วครับเพียงแต่ว่านัดนี้นี่ไม่ใช่พรีเมียร์ลีกนะครับแต่เรามาเจอกันในศึก FA ครับนัด final นะครับชิงชนะเลิศของ FA ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าที่1กับที่2ของพรีเมียร์ลีกมาแข่งกันเนี่ยใครจะได้ถ้วยไปนะครับแต่ปัญหาของเราคือนูซ่าโดนใบแดงนี่สิเดี๋ยวขอย้ายเบลเด้นะครับโอ้โหพอดีเลยนะเราฝึกเบลเด้เป็นปีกได้สำเร็จแล้วนะครับแล้วก็เอาเบลเด้ขึ้นมาเล่นปีกซ้ายก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะขอดันดาโลขึ้นมาเล่นแบ็กซ้ายแทนก่อนโอเคครับนัดนี้โดนใบแดงไปคนนึงเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ายังจะเอาชนะได้อยู่หรือเปล่า ฉีดสนามรดน้ำต้นไม้รอแล้วครับที่เดิมนะครับเวมบลีย์สเตเดียมโอ้โหทำไมช่วงนี้ถึงได้มาบ่อยจังเลยครับสนามนี้ตอนนี้แฟนบอลก็กำลังทยอยเข้าสู่สนามนะครับแมนยูก็จะอยู่ในชุดสีแดงนะครับสำหรับวันนี้แล้วก็เชลซีก็จะอยู่ชุดสีน้ำเงิน แล้วก็นี่ครับถ้วย FA ครับโอ้โหสวยงามมากครับเอามาตั้งไว้โชว์แล้วครับตอนนี้ เป็นศึกที่ค่อนข้างที่จะสูสีนะครับเพราะว่าอันดับ 1 กับอันดับ 2 ของพรีเมียร์ลีกเนี่ยต้องมาแข่งกันเพื่อที่จะแย่งชิงถ้วยนะครับผู้เล่นและผู้ชมก็เข้าสู่สนามเรียบร้อยศึก FA ครับนัดชิงชนะเลิศแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับเชลซีเตะกันที่สนามเวมบลีย์สเตเดียม ใครจะอยู่ใครจะไปครับแมนยูจะคว้าดับเบิลแชมป์ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันเอาละเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเคลียร์ลูกกันเลยดีกว่า ปาสครับเลี้ยงไปครับเลี้ยงออกซ้ายไปจ่ายต่อให้คุณย่า คุณย่าเลี้ยงจี้กระชากไปครับสุดเส้นลูกนี้ ล็อกกลับเข้ามาจ่ายให้เบลเด้บายเด้จ่ายลูกนี้เซโกยิงโอ้โห ทักทายไปที่ยิงเข้าหน้าต่างนะครับนี่อโมริมออกมาเลยครับบอกยิงอย่างนี้ ตอนนี้ก็ยัง 0-0 อยู่นะครับมาเริ่มที่ครึ่งหลังนะครับหลังจากครึ่งแรกนี่จบไปอย่างน่าเบื่อนะครับเกมอยู่กลางสนามทำอะไรกันไม่ได้เลยครับเดี๋ยวมาดูว่าครึ่งหลังจะทำอะไรกันได้หรือเปล่า บอลอยู่ที่คุณย่าครับ เลี้ยงมารอเพื่อนเติมเกมครับเอ้าถูกโชกจ่ายบอลมาต่อที่โบกา โบกาจ่ายให้เนโต้เนโต้โหลงเลยครับกระชากยาวเลยครับเพราะว่าเราเติมแบ็กซ้ายขึ้นมานะเนโต้ยิงลูกนี้ติดเซฟมาติเนสแล้วซ้ำเข้าไปครับโอ้โหคนยิงน่าจะเป็นปาล์มเมอร์นะครับโอ้ยเอาแล้วครับงานงอกแล้วครับนาทีที่50นะนี่ครับปาล์มเมอร์จริงด้วยโอ้โหลง6นัดยิง5ประตูนะครับฟอร์มเขาเหลือเกินจริงๆโอ้โหแล้วเซฟจังหวะแรกนะครับนี่เซฟสวยแล้วนะแต่เผอิญบอลมันกระชอกเข้าทางเชลซีพอดีครับซ้ำเข้าไปลูกนี้ก็ไม่เหลือครับ เนเวสครับจ่ายทะลุมาให้เซโก้เซโก้จ่ายต่อให้กุนย่าดีดกลับให้ปาสคืนให้กุนย่าครับกุนย่าบอกเล่นเองก็ได้วะพลิกมาลูกนี้จะยิงก็ไม่ได้คุกคิกคุกคิกลูกนี้มัวกันไปหมดแล้วตอนนี้ปาสมาเก็บบอลได้จ่ายคืนหลังไปก่อนเนเวสตั้งหลักกันไหมครับมาตั้งลำกันอีกทีหนึ่งกุนย่าจ่ายให้เนเวสเนเวสจ่ายให้ปาสปาสล็อกมาลูกนี้แล้วยิงชนเสาเข้าโอ้โหสุดยอดโอ้มาแล้วครับตามมาได้อย่างรวดเร็วครับนาทีที่59นะครับโอ้โหเจ้าหนู wonderkid ที่เราเพิ่งซื้อมานะครับราคา60กว่าล้านคุ้มแล้วครับวันนี้ดูภาพช้านะครับเกี่ยวบอลมาจังหวะนี้สวยมากครับแล้วก็ ง้างยิงไปโอ้โห อาศัยดวงด้วยหรือเปล่าครับเอาละอย่างน้อยตีเสมอได้แล้วครับ1-1คุณย่า ปาส ปาสครับยังไปไม่ได้ครับโดนตามติดจ่ายคืนหลังมาก่อน มาร์ติเนส จ่ายไปเซโกแต่ต่อมาให้เนเวสเนเวสทะลุช่องลูกนี้เซโก้เน้นๆเรียบร้อย มาแล้วครับมาแล้วโอ้โหนานๆทีเขาจะยิงนะครับเซโก้เนี่ยโอ้โหสุดยอดครับแล้วเล่นชิ่ง one-two กันกับเนเวสนี่สุดยอดไปเลยแม่ถ้าเป็นยุควินนิ่งนี่โดนแบนแล้วครับมันเล่นชิ่ง one-two แบบเนี้ย เอาครับเอานำแล้ว2-1กิเตน จะมาที่เอสโก เอสโก้ครับจะไปก็ไม่ไปจ่ายคืนหลังมาก่อนแล้วชิงกันครับลูกนี้โอ้โหมัสลาอุยมาฉกไปได้ครับจ่ายคืนมาที่มาติเนสแล้วมาที่ดาโลอันนี้มาติเนสก็เล่นแบบ sweeper นะครับเข้ามาช่วยเล่นเกมด้วยแต่มาที่มาติเนสอีกคนนะครับมาติเนสส่งให้มาติเนสอ้าวงงแล้วสิ โอเคครับหมดเวลาการแข่งขันนะครับก็ชนะไปได้อย่างฉิวเฉียดนะครับพลิกฟื้นมาจากโอ้โหเกือบจะหลับแต่กลับมาได้นะครับโดนนำไปก่อนนะครับ1-0แล้วก็มาไล่ยิงอีก2ประตูนะครับจากปาสนาทีที่60นะครับแล้วก็เซตโกนาทีที่70ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถเอาชนะเชลซีไปได้2-1นะครับคว้าแชมป์ของ FA คัพไปได้แล้วก็สำหรับตอนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะครับก็คว้าดับเบิลแชมป์ไปได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
Well, they've really worked hard for this, haven't they?
เดี๋ยวถ้าเกิด เราคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก
And
ได้อีกนะครับเราก็จะได้เป็นทริปเปิล
this is their moment.
And after receiving congratulations,
แชมป์เลยทันที นี่ครับ ฉากรับถ้วยก็ฉากเดิมๆครับแค่เอาถ้วยมาเปลี่ยนเฉยๆเอาล่ะตอนนี้เดี๋ยวมาดูบรรยากาศการรับถ้วยกันเลย
They played well, they deserve it. Now they can enjoy this moment. I know the fans certainly will.
นี่ครับ โอ้โหนี่มันดาวเกตลงนะเนี่ยขนาดเวทียังไม่มีที่อยู่เลยฮะเอ๊ะครั้งก่อนๆนี่ฤดูกาลก่อนนี่มันมีเวทีหรือเปล่านะครับจำไม่ได้นะ
The sights and sounds of celebration.
นี่วิ่งเอาถ้วยไปโชว์แฟนๆก่อน
It's an absolute privilege to be here to see this.
Oh, it is, and the fans absolutely.
มาครับอัปเดตตารางล่าสุดแมนยูก็อยู่ที่1เหมือนเดิมนะครับด้วยคะแนน87แต้มที่2 77แต้มเหลืออีกแค่นัดเดียวนะครับซึ่งเราได้แชมป์แน่นอนนะการแข่งนัดสุดท้ายเดี๋ยวเราจะเข้าไปแข่งเองนะครับแล้วก็ดูฉากรับถ้วยด้วยยังไงฉากรับถ้วยก็ต้องได้เห็นอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะผลออกมาเป็นยังไง มาครับซูมจากดาวอังคารมาอีกแล้วนะครับโอ้โหสำหรับนัดนี้ครับเจอกับไบรตันนะครับเป็นนัดสุดท้ายของฤดูกาลแล้วก็นัดสุดท้ายของซีรีส์เราด้วยนะ ซึ่งก็อย่างที่รู้กันนะครับ spoil ไปแล้วจากตารางคะแนนก็คือเราได้ triple แชมป์แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้เราอยู่กันที่สนาม American Express Stadium
Hello to you from the Amex Stadium, Brighton, the jewel of England's south coast.
ก็เดี๋ยวเรามาฉลองแชมป์กันที่ สนามของไบรตันนะครับแม่น่า เสียดายนะที่ไม่ใช่เป็นสนามของแมน
My name's Guy Mowbray,
ยู
joined for commentary by Sue Smith.
เป็นการพบกันระหว่าง ไบรตันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ
And here we are all set for the final act of another season in the Premier League.
ครับ มาครับวันนี้ท้องฟ้าอากาศแจ่มใสนะ
It's Brighton and Hove Albion, and they take on Manchester United.
ครับ ถึงแม้นัดนี้เราจะไม่ต้องชนะเลยก็ได้นะครับ
And it's been a great season, hasn't it?
แต่ก็อยากจะให้ไม่ แพ้ละกัน
Plenty of drama at both ends of the table.
นะ
We've seen some top individual performances.
เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นูซ่าครับไปครับเบลเด้ฉีกมาแล้วครับ
That's a good ball.
เบลเด้รับช่วงต่อโยนมาลูกนี้แล้วก็โอ้โห
Danger cleared, but the goalkeeper might want to work.
กองหลังมาแย่งมง ได้ทัน เหมือนเดิมครับจบครึ่งแรกไปอย่างน่าเบื่อนะครับเดี๋ยวเรา มาดูครึ่งหลังนะครับว่าจะยิงได้หรือเปล่าไปกันเลย
And the second half is underway.
เซสโก้ เลี้ยงมาครับจ่ายออกให้ เอมโบโมจี้เข้ามาลูกนี้เบียดเบียดครับโอ้โห
Good ball, decent looking attack this.
ไม่จ่ายสักทีบอลสกัดก็มาถึงแนวหลังแมนยูครับยังเก็บบอลได้ครับแผงหลังจ่ายมาร์ติเนสออกไปบาเด้ครับบาเด้จะลำเลียงบอลขึ้นไปก็โอ้โหหมดเวลาการแข่งขันครับทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆครับโอ้สุดท้ายเสมอครับเสมอ0-0 แต่ก็อย่างที่ผมบอกนะครับถึงไม่ชนะก็ไม่เป็นไรนะครับนัดนี้นี่ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงคือเราชนะอยู่แล้วนะเพราะว่าคะแนนเรานำถึง10แต้มเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูฉากรับถ้วยของพรีเมียร์ลีกนะครับ สำหรับนัดนี้ก็เหมือนเตะเพื่อสุขภาพนะเตะแบบชิวๆนะครับรอรับถ้วยหล่อๆนะ แล้วสุดท้ายเราก็ทำได้นะครับเราได้ triple แชมป์เป็นที่เรียบร้อยนะโอ้โหแมนยู triple แชมป์ลองนึกย้อนกลับไปสมัยไหนไม่รู้แทบจะจำไม่ได้แล้วนะตั้งแต่สมัยเชียร์แมนยูใหม่ๆนะครับทุกวันนี้นี่โอกาสแบบลิบหลี่มากในชีวิตจริงนี่โอกาสเห็นนี่แบบแทบไม่มีเอางี้ดีกว่าไม่เป็นไรมาดูในเกมแทนแล้วกันอ้าวนี่ไงมีเวทีแล้วนะครับโอ้โหบ่นเมื่อกี้เวทีมาเลยทันทีหรือว่าเวทีนี่มีเฉพาะของพรีเมียร์ลีกก็ไม่รู้นะ
The sights and sounds of celebration.
นี่ครับมาชมบรรยากาศการรับถ้วย ในเกมนะครับ
It's an absolute privilege to be here to see this.
แล้วผมก็เห็นบางคนถามนะครับทำไมถึงไม่ลองเล่นทีมอื่นบ้างนะครับทีมใหญ่ๆทีมอื่นนะก็คืออย่างนี้นะครับทีมใหญ่ๆทีมอื่นเนี่ยเขามีโอกาสรับถ้วยในชีวิตจริงๆไงครับแมนยูนี่มันหนีตกชั้นนะมันน่าสงสารนะ
Whole season.
Oh, there is, without a doubt, this shows that they are the best team around.
เป็นไง ล่ะ โอเคเอาล่ะทุกคนครับและแล้วตอนนี้ก็มาถึงในช่วงดราม่านะครับอย่างที่ผมเกริ่นไปในตอนต้นคลิปแล้วใช่ไหมครับว่าไฟล์ผมเสียไปทั้งหมด3ไฟล์และหนึ่งในนั้นเนี่ยที่เสียใจที่สุดเลยนะครับก็คือไฟล์ช่วงปิดฤดูกาลแล้วมีขบวนรถแห่นะครับแห่ถ้วย3ถ้วยเนี่ย cutscene พวกนั้นหายหมดเลยแล้วก็มี cutscene ที่ได้รับบัลลงดอร์ด้วยนะคนที่ได้รับก็คือกุนย่านะครับหายไปเช่นกันและหลังจากนั้นก็ปิดฤดูกาลใช่ไหมครับเดี๋ยวผมเล่าเอาละกันว่าปิดฤดูกาลเนี่ยผมได้เงินทั้งหมด300ล้านแล้วสิ่งที่ผมทำทิ้งท้ายไว้นะคือผมอะกะจะทำเป็น end credit ไงแบบว่าเดี๋ยวแถมทิ้งท้ายให้แล้วกันปิดฤดูกาลเดี๋ยวจะทำอะไรให้ดูนั่นก็คือผมเอาเงินน่ะไปซื้อยาเมาด้วยราคา200ล้านครับกะจะเอามาโชว์ให้ทุกคนดูว่านี่ซื้อยาเมาเข้ามาสู่ทีมได้แล้วนะสุดท้ายคือหายหมดครับฉากการซื้อตัวฉากทุกสิ่งทุกอย่างหายหมดเลยโอ้โหแทบนอนไม่หลับจริงๆนี่ครับก็เลยอยากจะเอามาให้ดูไว้นะครับว่าผมซื้อยาเมาได้แล้วนะแล้วก็ฉาก cutscene ในการปิดฤดูกาลที่แห่รถแห่อะไรเนี่ยโอ้โหก็อดดูนะขอโทษด้วยจริงๆเป็นการปิดซีรีส์ที่แบบชอกช้ำมากนะครับในปีนี้แล้วก็สำหรับในภาคนี้นะครับมันไม่ได้มี auto save ที่แบ่งเป็นไฟล์นะคือถ้าเล่นผ่านไปแล้วคือผ่านไปเลยนะครับมันทับของเดิมไปเรื่อยๆเลยครับไม่สามารถย้อนกลับไปได้ก็เลยนั่นแหละครับความเจ็บปวด โอเคครับสำหรับซีรีส์ของ Manager Mode นะครับหรือว่าโหมดผู้จัดการทีมก็ขอปิดแบบนี้เลยแล้วกันนะครับนี่ครับเสียงแหบแล้วนะถ้าสังเกตจะรู้นะครับว่าเริ่มเสียงเริ่มแหบแล้วผมก็ขอสรุปอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับว่าเราก็สามารถคว้า triple แชมป์มาได้สำเร็จนะครับแล้วก็นักเตะที่ซื้อมาใหม่นะครับเผื่อใครอยากจะซื้อนะก็จะมีนูซ่าใช่ไหมครับเล่นปีกซ้ายแล้วตรงกลางก็จะมีเนเวสแล้วก็มีปาสนะครับส่วนแบ็กซ้ายก็จะเป็นเบลเด้ครับส่วนโกแล้วก็ไปเอามาร์ติเนสมาแล้วสำหรับในฤดูกาลต่อไปพอเราได้แชมป์ใช่ไหมครับเราก็มีเงินที่จะไปซื้อยามามาได้นะครับแล้วก็เอามาเล่นเป็นปีกขวาได้ก็ประมาณนี้ครับทั้งหมดสำหรับซีรีส์นี้นะครับเพียงแต่ก็ไม่ได้เห็น cutscene ในการแห่ฉลองแชมป์เท่านั้นเองแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับปีนี้ผมทำจนจบได้เรียบร้อยแล้วครับโอ้โหเดี๋ยวจะมีคนมาแซวว่าลง2ตอนแล้วเจอกันปีหน้านะไม่ใช่นะจบฤดูกาลแล้วนะ โอเคเอาล่ะครับสำหรับในซีรีส์นี้ก็น่าจะหมดแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็จะมาอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับก็อยากดูหรืออยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาก่อนเลยนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าจะยังไงก็จนกว่าจะได้พบกันใหม่นะครับก็เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนั่นแหละแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ